สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องสมัยตอนเป็นเด็กๆ ความทรงจำสมัยเป็นเด็ก เรื่องนี้คือเป็นความทรงจำที่ยังอยู่ในความรู้สึก ตลอด คือบางครั้งก็นึกถึงว่ามันเป็นอย่างนั้นได้ยังไง จะเล่าเรื่องการรักษาคนที่ถูกหมากัด ของคนโบราณว่าเขาทำยังไง คนสมัยเก่านะคะ คนสมัยเก่าสมัยโบราณ เขาจะบอกว่าคนที่ถูกหมากัดคือคนที่ ดวงไม่ดี ดวงซวย ณ ช่วงนั้น ณ เวลานั้น ต้องไปสะเดาะเคราะห์ต้องไปทำบุญ ถ้าเกิดเป็นคนโบราณเขาจะบอกอย่างนั้น ก็จะมาเล่าเรื่องหมา เล่าเรื่องหมากัดนี่แหละ แล้วก็เรื่องหมอสมัยโบราณ เป็นหมอธรรม เป็นหมอชาวบ้าน ที่เขารักษาแผลที่ถูกหมากัด ว่าเขารักษายังไง ตอนสมัยเป็นเด็กๆ ตอนนั้นไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่ แต่จำความได้ค่ะ จำความได้ ยังไม่ได้เข้าโรงเรียน ยังไม่ได้เข้าโรงเรียน แต่จำได้เพราะว่าคนสมัยก่อนจะเข้าโรงเรียนเมื่ออายุ7ขวบ ไม่เหมือนเด็กสมัยนี้ที่3ขวบนี่ก็เข้าโรงเรียนแล้ว แต่เด็กสมัยก่อนคือจะเข้าโรงเรียนเมื่ออายุ7ขวบก็คือเข้าป.1 เลย ไม่มีเข้าอนุบาลเตรียมอนุบาลอะไรแบบทุกวันนี้ ก็จำความได้ว่าตอนนั้น ที่หมู่บ้านจะมีงานบุญเป็นงานบุญผ้าป่า เป็นงานเหมือนกับว่าจะมีผ้าป่ามาจากกรุงเทพ คือสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดเป็นงานบุญงานอะไรก็จะมี ผ้าป่ามั่งกฐินบ้างอะไรพวกเนี้ย เพราะว่าจะมีผ้าป่ามาจากกรุงเทพ ไอเราเป็นเด็กเราก็ตื่นเต้น ตื่นเต้นที่ จะไปดูรถผ้าป่า ก็จะมีชาวบ้าน จับกลุ่มกันไปฟ้อนรำต้อนรับรถผ้าป่าที่มาจากกรุงเทพ เราก็ตื่นเต้น ตื่นเต้นที่จะได้ไปดูเขาฟ้อนรำกันต้อนรับผ้าป่า รอเวลาประมาณบ่ายสองบ่ายสามพอเรารู้อย่างนั้นเราก็รีบไปอาบน้ำ อาบน้ำแต่งตัวทาแป้งเหมือนเด็กๆ แล้วก็ใส่ชุด คือจำได้ว่าเป็นชุดกระโปรง เป็นชุดกระโปรง คือบ้านสมัยก่อนจะอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน จะไม่ได้อยู่ติดถนน จะอยู่ด้านใน เวลาเราจะออกถนนเราก็ต้องเดินผ่านบ้านคนหลายหลัง ก่อนที่จะมาถนน ก่อนที่จะมาถึงถนนที่รถผ้าป่าจะผ่าน พออาบน้ำแต่งตัวปะแป้งอะไรเสร็จก็เดินจะไปดู รถผ้าป่า ไปคนเดียว จำได้ว่าไปคนเดียว เดินไปคนเดียว เดินออกจากบ้านไปก็ผ่านบ้าน คือมันต้องผ่านบ้านหลายหลัง เราจะต้องเดินผ่านบ้านคนอื่นไปก่อน ก่อนที่จะออกไปถนน พอเราออกจากบ้านไปแล้วก็ผ่านบ้านอีกหลังนึง แล้วก็ไปถึงบ้านหลังที่3หมาก็กัด กัดเข้าตรง ขาพับค่ะกัดเข้าตรงขาพับเลย แล้วตกใจก็ร้องไห้ร้องไห้ใหญ่เลยแล้วผู้ใหญ่เขาก็วิ่งมาเนาะผู้ใหญ่เขาก็วิ่งมา จำได้ว่าตอนนั้นร้องไห้มาก เขาก็พาไปหาแม่เขาก็พากลับบ้านคือตอนนั้นน่ะหมากัดเข้าเลยนะเข้าเลือดเลือดเลยแหละเลือดไหลเลยแหละก็ร้องไห้ร้องไห้ใหญ่เลย จำได้ว่าแม่ นี่แหละเป็นคนพาไป แม่ก็พาไปหา ตาที่อยู่ข้างๆบ้าน พ่อใหญ่ที่อยู่ข้างๆบ้านบ้านจะติดกัน ไปให้แกแบบเหยียบให้เขาเรียกว่าไปเหยียบแผลให้ไอ้เราก็กลัวใหญ่เลยทั้งร้องไห้ทั้งเจ็บ คือแบบ คือเขาบอกว่าเหยียบเนาะคนสมัยก่อนเขาจะบอกเดี๋ยวจะพาไปเหยียบเราก็ยิ่งตกใจใหญ่เลยคือแผลคือหมากัดมันเป็นแผลอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วยังจะพาไปเหยียบอีกอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวว่ามันจะต้องเจ็บต้องอะไรร้องไห้ตลอดเวลาพอขึ้นไปบ้านคือบ้านสมัยก่อนจะมีนอกชานค่ะจะมีนอกชานพอเราขึ้นบันไดไปก็จะเป็นนอกชาน และอีกระดับหนึ่ง ก็จะเป็นที่นั่ง แกก็จะนั่งรออยู่ตรงนั้นแม่ก็พาเราไป พาไปเหยียบแผลแกว่าอย่างนั้นเนาะเราก็ร้องไห้อยู่ตลอดเวลาร้องไห้ตกใจด้วยแล้วก็ เจ็บด้วยหมากัดแล้วมันเข้าด้วยพอไปแล้วแกก็ หาอุปกรณ์มาเนาะไอ้เราก็ร้องอย่างเดียวความเป็นเด็กเราก็ร้องอย่างเดียว แล้วจะบอกว่าเหยียบมาเหยียบแผลเราก็ยิ่งจะร้องใหญ่เลยไอ้ความคิดของเด็กเนาะไม่รู้ว่าเขาต้องรักษายังไงไง สมัยก่อนก่อนที่จะให้หมอชาวบ้านรักษาเขาจะมีวางค่าครูค่าจะมีดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็เงิน สลึงหนึ่ง50อะไรอย่างนี้แหละ ใส่จานไปใส่จานแล้วก็ไปเหมือนกับไปไหว้ครูของเขาอะ ไปไหว้ครู ไปแบบเหมือนไปบูชาครูของ ครูที่เขาจะรักษาเราค่ะ อย่างนั้น ก็เอาพอเอาไปวางเสร็จแกพอแกรับ ขันรับจานแล้วก็แกก็ไป หายามาไปหา ยาที่จะมารักษาเราก็จะมีพริกแดงสด พริกแดงสดแล้วก็เกลือมีแค่2อย่างเท่านั้นเองค่ะ มีแค่2อย่างพริกแดงสดแล้วก็เกลือ เอามาเคี้ยวเขาก็จะเอาเคี้ยวใส่ปากค่ะเอาเคี้ยวใส่ปากทั้ง2อันทั้งเกลือแล้วก็พริกแดงเคี้ยวใส่ปากพอเราเห็นอย่างนั้นเรายิ่งกลัวใหญ่เลยคราวนี้ ร้องไห้ใหญ่เลย เกลือนี่ยังไม่เท่าไหร่เลยพริกเราก็รู้อยู่เนาะว่ามันแสบว่ามันเผ็ด เคี้ยวแล้วจะมาโปะใส่แผลเราอะ เราก็ร้องร้องแบบดิ้นอะดิ้น ดิ้นแบบไม่ยอมไม่ให้ทำไม่ให้อะไรอย่างเงี้ย แม่ก็จับไว้แม่ก็จับไว้แกก็เคี้ยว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 พริกกับพริกแดงสดแล้วก็เกลือ พอเคี้ยวเสร็จแล้วแกก็จะเอามาใส่คือเอามาใส่มืออย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เขาก็จะสวดคาถาของเขานั่นแหละเขาก็จะสวดคาถาของเขาแล้วก็เอาไปโปะใส่แผลเราแต่พอเขาเอาโปะที่แผลเรา เย็นค่ะ เย็นไม่แสบไม่อะไรเลย มหัศจรรย์มาก คือเย็น จนเราหยุดร้องอ่ะเพราะว่ามันไม่แสบที่เราร้องเพราะว่าเรากลัวแสบด้วยแล้วเขาจะเหยียบ พอเขาเอาพริกกับเกลือโปะลงที่แผลเราแล้วใช่ไหมคะเขาก็เอาเท้าเหยียบ เอาเท้าเหยียบ แล้วเขาก็จะสวดคาถาของเขาด้วยคือตอนนั้นพอไม่แสบเราก็หยุดร้องไห้คือมันจะเย็น ไม่ร้อนไม่ปวดคือไม่แสบไม่ร้อนไม่อะไรเลยแต่จะเย็นเราเลยหยุดร้องไห้ ไม่ได้ใช้อะไรเลยคือพริกกับเกลือ พริกกับเกลือแล้ว ก็จะมาทำอยู่อย่างเงี้ยค่ะทุกวัน จนแผลดีขึ้นจนแผลหายจนแผลประสานกันแล้วก็หาย ก็จะหยุดทำนี่คือเรื่องราวที่อยู่ในความทรงจำเราตลอดว่ามันหายได้ยังไง พริกกับเกลือ บางคนอาจจะลืมเลือนไปว่ามี สูตรอย่างนี้มีวิชาอย่างนี้อยู่ สำหรับหมอพื้นบ้านที่รักษาแผลหมากัดก็จะรักษาแบบนี้ คือเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มาก นึกย้อนไปดูนะคะว่ามันหายได้ยังไง นี่คือการรักษาแผลหมากัดของหมอพื้นบ้านสมัยโบราณค่ะ ถ้าเกิดเป็นสมัยนี้หมากัดก็ ไปฉีดยาไปโรงพยาบาล อย่างน้อยพิษสุนัขบ้าเราต้องฉีดแต่สมัยนั้นพิษสุนัขบ้าก็ไม่ได้ฉีดนะคะ คือทุกวันนี้ยังมีแผลเป็นอยู่ค่ะ ยังมีแผลเป็นตรงที่ข้อพับเพราะว่ามันเข้าลึก แผลเป็นยังเหลืออยู่จนถึงทุกวันนี้เลย ที่ว่าถูกหมากัดก็ไม่เคยมีอีกเลย จนโตขึ้นมาจนโตมานี่ ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับหมาก็ มีอยู่ครั้งหนึ่งไปกับเพื่อน นั่งมอเตอร์ไซค์กันไป3คน ไป3คนอัด3กันนี่แหละนั่งมอเตอร์ไซค์ไปกับเพื่อนแล้วหมาเหมือนกับว่าหมาเขาเดินผ่านไปแล้วเขาคือเขาเดินข้ามถนนไปแล้ว พอเราไปใกล้ๆคือเราเห็นแล้วว่าเขาข้ามถนนไปแล้วเราก็บอกเพื่อนนะว่าระวังหมานะอะไรเงี้ย แค่เราพูดจบอะหมาเขาก็หันกลับมา แล้วก็ชนหมาเลยคือ ก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่หมานี่ขี้แตกขี้แตนเลย น่าสงสารมาก เรากับเพื่อนก็ส่วนมากก็ถลอกปอกเปิกเพราะว่าไม่ได้ขับรถเร็ว อีกครั้งหนึ่งคือไปทำงานที่กรุงเทพ อยู่ในซอยนี้นะคะ อยู่ในซอยนี้คือเดินเข้าเดินออกอย่างเงี้ยหลายปี เดินเข้าเดินออกเงี้ยหลายปีเป็นซอยเล็ก จาก ซอยใหญ่แล้วก็จะเป็นซอยเล็กแยกย่อยไปอย่างเงี้ย เราก็เช่าห้องพักอยู่ในซอยเล็ก ก็เดินออกมาจะมาทำงานอย่างนี้แหละ หมาก็กัด เดินมาหลายปีนี่ไม่กัดแต่อีวันนั้นน่ะกัด แล้วก็แปลกด้วยนะเราก็ถามหาเนาะว่าใครเป็นเจ้าของก็ไม่มีเจ้าของตอนนั้นที่ถูกหมากัดก็ ไม่เข้าเพียงแค่แบบถลอกเราก็ต้องไปฉีดยาพิษสุนัขบ้าฉีดยา แก้อักเสบอะไรพวกเนี้ย อีกครั้งหนึ่งคือมาทำงานที่โคราชอันนี้ก็เดินอยู่หลายปีเหมือนกัน เดินอยู่หลายปีเหมือนกันผ่านหน้าบ้านหลังเนี้ยมีอยู่วันหนึ่งเขากัดเรา คือทุกครั้งที่เดินเดินบางครั้งเขาก็นอนอยู่หน้าบ้านนะแต่เขาก็ไม่เคยเป็นอะไรแต่อีวันนั้นอ่ะ เขาวิ่งมากัดเราทีนี้ พอกัดเราเสร็จใช่ไหมล่ะคือมันก็อยู่ตรงหน้าบ้านเขาใช่ไหมล่ะเจ้าของบ้านเขาก็อยู่เนาะ พอเราก็ตกใจแล้วก็ร้องว่าหมากัดหมากัดอะไรเงี้ยเนาะ เจ้าของบ้านเขาจะมีเป็นตากับยายอยู่กันสองคน เป็นตากับยายอยู่กันสองคน พอเราโวยวายว่าถูกหมากัด อุ้ยหมากัดหมากัด เจ้าของบ้านที่เป็นตาค่ะเขาก็จะบอกว่า ไม่กัดไม่กัดไม่กัดไม่ใช่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเนาะเขารีบปฏิเสธอะเขารีบปฏิเสธแต่ยายที่อยู่ในบ้านเขาก็พูดว่า มันก็ไม่กัดคนมานานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ไอ้ตาเนี่ยนะ ตาผู้ชายเนี่ยปฏิเสธอย่างเดียวว่าไม่กัดไม่กัดไม่กัดหมาเขาไม่กัดไม่กัดอะไรทั้งที่เขาก็เห็นว่าหมาเขาอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วเราก็บอกเขาว่าจะไม่กัดได้ยังไงมาดูสิเนี่ยรอยหมากัดคือหมาก็ไม่ได้ตัวใหญ่เป็นหมาตัวเล็ก เราก็บอกว่าไม่กัดได้ยังไงเนี่ยออกมาดูสิเนี่ย หมากัดเขาก็ไม่ออกมาดูนะเขาก็ไม่ออกมาดูเราเลยแต่เขาปฏิเสธอย่างเดียวเลยลุงคนนั้นน่ะตาคนนั้นน่ะปฏิเสธอย่างเดียวไม่กัดไม่กัดไม่กัด <laughs> ไอเราก็ตกใจหมากัดแล้วโมโหคนด้วยเขาเนี่ย โมโหคนแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะก็เดินกลับบ้านก็อยู่ไม่ห่างกันค่ะบ้านอยู่ไม่ห่างกันบ้านไอ้บ้านที่เช่ากับบ้านเขาอะอยู่ไม่ห่างกันพอเราถึงบ้านเราก็มาล้างแผลล้างอะไรแผลที่เขากัดแค่ถลอก ก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้นแต่พอหลังจากนั้นไปประมาณ30นาทีชั่วโมงนึงเนี่ย แล้วตรงที่หมากัดน่ะ เขาจะบวมบวมแล้วจะเขียวอยู่ด้านใน แล้วจะปวดแบบหนึบหนึบหนึบ เราก็เอายาหม่องเอาอะไรทาพอล้างแผลล้างอะไรแล้วเนาะแล้วก็ ไปหาหมอจริงๆนะคือเจ้าของบ้านน่ะเขาควรที่จะถามเรามั่งว่าเป็นอะไรไหมอะไรยังไงเงี้ยคือเขาปฏิเสธอย่างเดียวเขาก็พูดถึงว่านะถ้าเกิดหมากัดน่ะ มีน้อยมากที่เจ้าของหมาจะออกมารับผิดชอบส่วนมากก็จะปฏิเสธว่าไม่ใช่หมาเขา เพราะว่าเขาไม่อยากที่จะรับผิดชอบเนาะ ไอเราก็เข้าใจแต่มาถามเราบ้างว่าเป็นอะไรบ้างไหมเข้าลึกไหมจริงๆเราก็ไม่ได้อยากที่จะเรียกร้องอะไรแต่คืออย่างเราไปหาหมอเนี่ยเราก็รักษาฟรีอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าเรามีประกันสังคมอะไรแต่ส่วนมากเจ้าของหมาก็จะไม่ค่อยรับผิดชอบ จะไม่ค่อยรับผิดชอบถ้าเกิดหมากัดคนอื่น ก็กลัวเขาเรียกร้องแพงบ้างอะไรบ้างเนาะก็เป็นธรรมดานี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับหมา เราก็พูดเรื่องหมาเนี่ยเนาะ ให้ลุงฟังเขาก็จะถามเราเนาะลุงเขาก็จะถามเราว่าเกิดปีอะไรเราก็บอกว่าเกิดปีไก่ เขาก็บอกว่าอ๋อ ถ้าเกิดปีไก่ต้องระวังเพราะว่าหมาชอบกัดไก่เขาว่าอย่างนี้ <laughs> ไอเราก็จะจำนะเราก็จะจำคำนั้นของลุงเลยว่า ต้องระวังเรื่องหมาคือลุงเขาจะเตือนเลยว่าคนเกิดปีนี้น่ะให้ระวังหมาตั้งแต่ตอนนั้นเราก็จะระวังเรื่องหมาระวังที่สุดคือตอนที่เราขับรถตอนที่เราอยู่บนรถนี่จะระวังเรื่องหมาถ้าเกิดอย่างเรา ไปกับคนอื่นอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเห็นหมาอยู่ข้างทางเราก็จะบอกเขาเลยนะระวังหมาหรือถ้าเกิดเราขับรถไปเองเราก็ระวัง เห็นหมาอยู่ข้างทางนี่กลัวมากบอกตรงๆเลย นี่คือเรื่องราวตอนสมัยเป็นเด็กๆของเรา ที่เรายังจำได้แล้วก็ คิดอยู่ตลอดว่าหายได้ยังไงเนาะพริกกับเกลือรักษาแผล แล้วมีอีกเรื่องนึงที่เกี่ยวกับพริกกับเกลือที่ทำให้เราประหลาดใจอยู่อีกเรื่องนึงคือ เวลาเราตำพริกแล้วพริกกระเด็นเข้าตาไม่รู้ว่าใคร เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้บ้างไหม คือเวลาเราตำพริกแล้วพริกกระเด็นเข้าตาแล้วมันก็จะแสบใช่ไหมคะมันก็จะแสบ พ่อกับแม่จะรีบเอาเกลือมาให้เราอม ไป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 อมเกลือไปอมเกลือเอาเกลือมาอมอะไรอย่างเงี้ย คือพอเราตำพริกแล้วพริกเข้าตาเขาก็จะบอกเลยห้ามขยี้ห้ามขยี้แล้วก็ไปเอาเกลือมาอม พอเอาเกลือมาอมได้สักพัก ความแสบก็จะหาย ไม่รู้ว่าพริกกับเกลือนี่ไปมีความสัมพันธ์อะไรกันทำให้แบบ ความเผ็ดหาย นี่คืออีกเรื่องหนึ่งที่ อยู่ในความทรงจำเนาะที่เราเจอตอนเป็นเด็กๆ เป็นอะไรที่แปลกประหลาดเป็นอะไรที่ประหลาดใจมากจากตรงนั้น แล้วก็จำมาจนถึงทุกวันนี้ว่าเป็นอย่างนั้นได้ยังไง อันนี้คือเรื่องราวของเรา และความทรงจำสมัยเป็นเด็กๆ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ จบคลิปแค่นี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ